ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีเลขมาฝากครับเลขผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วนะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆครับเก้าสามครับ งวดนี้มาอีกแล้วครับใครติดตามผมก็จะรู้จักดีครับวันที่สิบหกมิถุนายนครับ ส่วนวันที่หนึ่งมิถุนายนก็ออกไปแล้วครับ เก้าสามนะครับ นี่เลขผู้ใหญ่ใจดีครับ วันที่หนึ่งมิถุนาครับออกไปแล้วครับ เลขของแอดกับเขาคือกันครับวันที่หนึ่งมิถุนาครับ เข้าไปตรงๆเลยครับ จับคู่ได้เก้าสามครับ เลขก็ออกห้าเก้าสามครับ งวดนี้ก็ตามกันต่อพี่น้อง งวดนี้ก็ได้แบบนี้ครับ วิ่งหกกับเจ็ดครับ วิ่งหกกับเจ็ดตำราสูตรที่สองก็ได้เจ็ดกับหนึ่งครับงวดนี้ตรงกันที่เจ็ดครับพี่น้อง เด่นไปที่เจ็ดครับ จับคู่ก็จะได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งครับ ส่วนเลขผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ เลขผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ก็มาแบบนี้ครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีก็มาสองกับแปดครับ งวดนี้มาสองกับแปด สองกับแปดเลขแอดก็ได้หกกับเจ็ดครับจับใส่คู่ก็จะได้หกสองเจ็ดสองหกแปดเจ็ดแปดตัวกันก็เจ็ดหกเจ็ดครับ ถ้าเขามาก็ด้วยกันก็จะเป็นหกเจ็ดตรงๆเลยครับ ถ้าเขาบ่มาด้วยกันก็จะออกตามนี้แหละครับ หาหยิบยับจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเขาตรงๆครับ เก้าสามครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบครับ หกสองนะครับ ชอบส่วนตัวครับ แอดชอบส่วนตัวคือหกสอง แล้วก็หกแปดครับ ชอบหกครับสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีครับ ถ้ามาด้วยกันก็จะเป็นหกเจ็ดครับ ส่วนสองตัวนี้เป็นตัวรองครับ ตัวเน้นคือตัวนี้ครับ ลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเลขผู้ใหญ่ใจดีมาแม่นๆครับ สูตรนี้ ไม่มาด้วยกันครับสองกับแปดไม่มาด้วยกัน แต่สูตรนี้มาด้วยกันได้ครับหกกับเจ็ดครับ ฉะนั้นแล้ว พี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับคนละใบสองใบเป็นแค่แนวทางเด้อครับงวดแล้ว งวดที่วันที่หนึ่ง มิถุนายน เข้าตรงๆแต่วันนี้อาจจะไม่เข้าก็ได้ครับดูไว้แค่เป็นแนวทางก็ได้ครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้อง หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนเด้อครับงวดนี้ครับ สวัสดีครับ